เดี๋ยวเอาสายขึ้นก่อน แป๊บหนึ่งนะคะเด้อ เสียบให้มันดีๆก่อน ไม่ดังแกกแกกอยู่ บางเทื่อก็ได้ มาเด้อค่ะกินตำสดิ้ง กุ้งกับเน็ตเด้อ ส้มตำสดิ้ง ต้องนี่เช็ดชู่ได้เมื่อนี้อบอ้าวได้อากาศ เดี๋ยวนะ กล้องทำไมมันเอียงอย่างเงี้ย อุ๊บทำยังไงสิ บนสายไหมก็ได้ ร้อนร้อน หน้าหนาวในเครื่องห้อนเนี่ย มาด้วยกัน ว่าจะทำตำกุ้งสดเลยแหละ เปลี่ยนใจ ตำสดิ้งซะเลย พูดเดียว อ่ะ มาด้วยค่ะผู้ใดยังไม่ทันกินข้าวเที่ยง ใครยังไม่มีอะไรกินเที่ยงไม่กินตำสดิ้งกุ้งกับเน็ตเด้อ บักแตงหน่อย รดน้ำปลาแดกก่อน ยังเป็นยังล่ะ ต้นหอม จากมือจากซ่อนแล้วบัดนะเอา มาเบิดละ จะเจริญอาหารแท้เนาะ เมื่อวานก็ตำ อะไรนะตำซั่วข้าวปุ้น ทอดท้องปลาแซลมอนวันนี้สิมาตำสดิ้งกุ้งอยู่มัน โทรไปหายายก็บ่ติดอยู่ จักเบรกคันเบ็ดไปซิดปลาทางไหนบุ้งก็ได้ ซิมบ้า ไปหาพ่อต้องไป วันพุธพ่อมันก็เดินทางแล้วเด้ พ่อใหญ่เนี่ยเดินทางวันพุธเด้อจ้ะ วันนี้พากันไป กดเงินมาว่าให้เมีย ใช้ กับลูก แล้วก็ซื้อของใช้ชิ้นใหญ่ๆไว้ให้เมีย ก็ เดินทางวันพุธเลยจ้ะพ่อใหญ่ แกไปสายการบิน ของ ไทยเอเชีย แพงอยู่พี่น้อง ตอนแรกแกจะไปเดือน มกราบุละ แต่ เช็คตั๋วแล้วมันแพงแพงแพงเดือนปีหน้าตั๋วแห้งแพงเลยจ้ะเด้อ แต่ถ้าพ้นสงกรานต์ไปแล้วเน็ตไม่รู้ แต่หลังปีใหม่เนี่ยว่าสิเบาลงนี่เบาๆเด้อ ผู้ใดไม่เชื่อเน็ตก็ตามใจนะครับแกเช็คแล้วไม่งั้นแกไป หลังปีใหม่แล้วจ้ะแห้งแพงค่ะ ไปกับสายการบิน ไทยเอเชียน่ะ แป60,000หลังปีใหม่ได้ที่พูดเนี่ย นกแอร์แห้งคัก ที่เน็ตบินกับพ่อใหญ่เมื่อก่อนเน็ตใช้สายการบินของนกแอร์เนาะ บ่ไหวหูฉี่ แกเลยจองของไทยเอเชีย แต่ แกจะไปต่อเครื่องอยู่ที่อะไรแล้วล่ะ ลืมชื่อแล้ว อีกแกไม่ได้บินตรงแต่ตอน จองตั๋วกลับมา บินตรงไหมล่ะ ราคา บินตรงน่ะ ตกอยู่คนอยู่ที่ เกือบ 30,000 จะโทรไปหาแม่บอกลูกเขยจะเดินทางแล้ว ยังโทรบ่ติดอยู่จะไปแบกคันเบ็ดไปทางไหนบุนี่ ถ้าสายๆแล้วไม่ค่อยอยู่บ้านหรอกแม่เน็ตนะตกเบ็ด เห็นบ่พี่น้อง บ้านเน็ตข้างหลังบ้านมันติดแม่น้ำโขง แกเลยชอบไปตกเบ็ด แม่น้ำบึงโขงหลง ทางภาคทางคนเซกาเขาเรียก แม่น้ำฮี่ ติดแม่น้ำฮี่แม่น้ำบึงโขงหลงที่ไหลมา หาหนองคายนี่แหละจ้ะ แต่ว่าแถวคนแถวบ้านไหนเขาจะเอิ้นแม่น้ำฮี่แม่น้ำฮี่ มันไหล เชื่อมต่อไปหา บึงโขงหลงหาดคำสมบูรณ์น่ะใครเคยไปเที่ยวไหม นั่นแหละ หน้าฝนเนี่ยเขาสิไป ยกสะดุ้งกันตัว เขาจะไปอะไรนะเขาเรียกอะไร ลองตรงบ่ ยกตรงยกตรงอีอย่างนี่แหละโอ้ยนี่ก็ไม่ใช่คนอีสานพี่น้องเอ้ย เขาเรียก กลางตรงบ่หรืออีหยัง ยาวประมาณ3 เมตร ตรงหาแล้วเขาเอิ้นตรงเนาะ ที่เขาเย็บเย็บเย็บด้วย อันผ้าว่าแล้วเขา ไป ตรงใส่แม่น้ำมันพี่น้องเวลาหน้าฝนปลามันลงอ่ะช่วงปลาลงอ่ะ โอ้ยเขาได้แต่ปลาอันปลาชะโดบอก ปลาอะไรอีกอ่ะ เขาเรียกปลาอะไร ปลาตะเพียนตัวใหญ่ๆก็ปลาอีหยังอีกล่ะ ปลากดนั่นแหละ เอามาขายกันตัวซ้ำ ตัวซ้ำหน้าแข้งเลยพี่น้องเอ้ยเข้าไปยกกันนะ ช่วงหน้าฝน เขาไปทำตรงกั้น แม่น้ำ อันนั้นแหละแม่น้ำฮี่แม่น้ำบึงโขงหลงที่เน็ตว่านี่แหละ กุ้งตัวใหญ่ๆกุ้งที่มีกรามน่ะ มันมากับน้ำเขายกแต่ละทีนี่ได้เป็นโล2 โล เป็นเก่าเน็ตพ่อเด็กน้อยเคยไปยกกับเพื่อนทีหนึ่งมันไปไม่ใช่ไปยกไป ทำตรงอันนี้แหละ ต้องไปนอนเฝ้าเอาไม่งั้นคนลักปลา ตัวแบบนี้10 กว่าตัวพูดเดียวอิ่มเด้อ แม่เน็ตหน้าถ้าหน้าหนาวเงี้ยแกจะไปตก อันปลาขยง ตัวซ้ำพี่ไข่เต็มท้อง2 นิ้ว 3 นิ้ว มีแต่ปลาขยงพี่น้อง ตกไม่ได้ปลาอื่นเลยได้แต่ปลาขยงมันจะเป็นหน้าของมันอยู่เน็ตเคยไปตกกับเกอยู่ตอนแก ตอนเน็ต ยังบอกท่านได้ปลากับพ่อเด็กหน่อย ได้แต่แม่ปลาขยงท้องเต็มตัวไข่อะ ช่วงหน้าหนาว แต่ว่า เดือนกุมภามกราหรือกุมภาเนี่ยเขาไม่ให้ตกเขาไม่ให้หากินก็ ทางนู้นเขาอนุรักษ์พันธุ์ป่าจะมีพวก อะไรอ่ะเขาเรียก กรมสัตว์ป่าบอกออกตรวจพี่น้องเขาจะไม่ให้ตกเบ็ดไม่ให้ทำอะไรอยู่ประมาณเดือนหนึ่งช่วงเดือน หน้าไหนอะหน้าปลาวางไข่หน้ามกรากุมภาไหมนั่นไม่รู้นี่แหละ เขาไม่ให้ ไปตกไปหา ตัวสุดท้ายอิ่มแล้ว บึงกองเอารถ พรุ่งนี้เด็กน้อยก็ไม่อยู่ ไปเข้าค่าย เนี่ยไปซื้อของเตรียมให้เขา เอาไปเข้าค่ายพรุ่งนี้แล้วจ้ะ ซื้อไก่ซื้อหมูบดจักพอสิเฮ็ดหยังกินกันบุเนี่ย อีกคนก็ว่าสิต้มยำขาไก่บ่อีกคนสิว่าสิลาบหมูบ่ ม่วนคักละ มีการบอกกินได้บ่ได้บ่ฮู้ละเพิ่นว่า ว่าสิตำกุ้งสดอะพี่น้องแมงวันมันเยอะ น้ำปลาร้าก็พอแห้งแล้วนะก็เลยไปลวกเอา เดี๋ยววันหลังค่อยมาทำตำกุ้งสด กุ้งน่ะสดอยู่เพิ่งซื้อมาวันนี้แต่ว่าแมงวัน นี่เต้ พ่อใหญ่อะ แล้วยังบอกบ่ได้ด้วยว่าแกสิกลับมาบ่ได้เนาะเพราะว่าแกบอกว่า ถ้าเสร็จเร็วก็กลับเร็วถ้าเสร็จช้า ก็อาจจะเป็นปีหน้ามกรากลางเดือนเนาะจ้ะ แต่แก อยากจะกลับ ช่วง เดือนหน้า ถ้าเป็นไปได้แกอยากกลับเดือนหน้าแต่ถ้าว่ามัน มีอีหยังที่ ยากต่อการ กลับแกก็จะรอกลับมา มกราปีหน้า เพราะว่าเป็นวันเกิดเน็ตจะถึงวันเกิดแกบอกแกจะกลับมา ก่อนวันเกิด แต่ใจแกน่ะแกอยากกลับมาเดือนหน้า เน็ตก็เลยว่า ก็ดูสถานการณ์เอา ไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้าต่อไปก็สิเงาเงานั่งอยู่ผู้เดียวกับบักซิมบ้านี่แหละพี่น้อง แกเดินทางวันพุธที่จะฮอดนี่แหละจ้ะ เดี๋ยวไงเนี่ยก็สิมาเล่าสู่กันฟังวันพุธเนาะไปแล้วจ้ะ